สวัสดีครับพี่น้องครับ ตู้ลมพาเลาะครับ มื้อนี้นะครับ ตู้ลมพาเลาะครับ มาพบมาพ้อกับพี่กับน้องสายนะครับพี่น้องครับ ที่พาพี่พาน้องนะครับ ไปเบิ่งวิถีชีวิตของพี่น้องที่เปลี่ยนไปนะครับ ในรูปแบบใหม่ครับ จากตื่นเช้าครับ ไปไฮ่ไปนาครับ ตอนนี้ครับ ตื่นเช้ากลับมาให้อาหารปลา แล้วก็ตกเบ็ดไปพร้อมครับ นี่ โอ้ย นะครับ ยามสวยๆ นิดนึงครับพี่น้องครับ นะ อุ้ย นะครับ พี่น้องกลับมาแต่หาปูหาปลาครับ เนี่ยกำลังเข้าฝั่งนะครับ นี่กระสังปลา ปลาหน้าเหนียวทั้งหมดครับพี่น้องครับ ข้ามไปครับพี่น้องครับ ต้องใช้วิทยายุทธให้สูงๆ หน่อยนะครับ เอาวิทยายุทธหน่อย ฮะ เอาละมา ละมา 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 เสียดเบียดละมา เป็นพระเอกแค่นี้ บ่หักวายตัวนี้ บ่หักวะ
มาได้ครับ
วะ <laughs> คันตกมันสิอึ้มแล้วเนาะ เอานะครับ ต้องใช้วิทยายุทธให้สูงๆ หน่อยนะครับ ตัวนี้ครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งนะครับ โอ้ย โอ้ย บุ้ย ยุ้ย ในสมัยก่อนนะครับ ตู้ลมพาเลาะกะเป็นไอ้นักกีฬาไต่ลวดครับ โอ้ สิฮอดบ่เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เสียศูนย์ครับพี่น้องครับ เสียศูนย์ <laughs> เอ้ย ไหวมันคืออ่อนเท่ย ตอนนี้เสียศูนย์ครับ มองไกลไม่ได้ครับ ต้องมองใกล้ๆ ครับ ขณะเดิน <laughs> แล้วครับ นี่ครับ อันนี้มันปลาเฮากำลังสิขายแล้วครับ หลังจากให้ จักเดือนแล้วไอ้นี่ ปลาจักเดือนแล้วนี่ โอ้ 4 เดือนแล้วเนาะ 3 เดือนกว่านะครับพี่น้องครับ นี่ก็อาหารนะครับ อาหารนะครับ แมนซิตี้ไลออนครับ ลงเลยวะ ลง เรียกตัวเลยแมน โอ้โห <laughs> ให้ตัวขึ้นแล่นอยู่นะมึงนี่วะเฮ้ย เข้าคือใช้ฝีมือแท้วะ ครับพี่น้องครับ ใส่ฝีมือแท้ครับพี่น้องครับ โอ้ อันนี้ได้เดือนปลายทีตัวนี้ เอามุมใดพี่น้องไปเลยนี่ เลือกมุมใดวะ มุมกลางนี่แหละวะ ตามปกตินะครับ ตู้ลมพาเลาะนะครับ ลงพระน้ำแล้วครับ จะมีอยู่สองอย่างครับพี่น้องครับ ตะลินั่งหัวเฮือแห่งคักครับ บ่หมานกับสะแหนงครับ <laughs> <laughs> อันนี้นะครับ โอ้ปลาหม้อมา ตัวอะไรหม้อแม่น โอ้นะครับอะไรหม้อแล้วก็สั่งครับเป็นปลาไซยูครับ ปลายางครับไซยูในบ้านเฮาสีห้องปลายางครับพี่น้องครับ 3 เซนครึ่ง
อย่างน้อย
เห็ดปลาแดกว่ะเสียบได้โอ้เสียบอุ้ย อุ้ยนี่ครับพี่น้องครับปลายางครับ มองจากเส้นมันขึ้นตัวน้อยได้ปะ
3 เส้นครึ่งครับ
มันติดอันเงี้ยงมันให้เนาะ ครับครับครับมาแม่นครับพี่น้องครับ นี่ครับเซียนเบ็ดตัวจริงครับ มาพร้อมอุปกรณ์แล้วครับ เหยื่อนี่ก็ปรุงเอง มียังโมเมนต์นะนี่
เงิน เงินป่าแล้วมัน ได้
โอ้ หาบนนั่งกันครับพี่น้องครับ อะไรครับลงไปแล้วครับตามลงไปแล้วครับพี่น้องครับ ละเหือมันเอ็มเอ็นเลยวะ โอ้ ลูกพี่แต่ว่า สิไปหามันอยู่มั้นี่
ละเงือจังวะ เนี่ยมาเลยมาสั้น ละเงือเลยคนดู
ที่ไรตัวลงบันไดล่ะ ขาดพระเอกเลยว่าสิไปตามมึงวันหนึ่งนะมาพระเอกพี่น้องเอ้ยพระเอกเป็นวินว่าทำ เป็นภาษาอังกฤษไอ้นี่เป็นวินเป็นล่มเป็น อินเวียน
นี่ก็เป็นวิทย์แล้ว
บ่พอเราขาวโว้เห็นเนาะ70ได้เราก็เลยเนาะ
70 71นะ
70เอ้าเมื่อกี้โอ้ลงสองหลังสิ
มันคือกลางเว้นครับกลางเว้นนี่10 โมงไปหาเที่ยง
บ่
อ๋อ บ้าน ตาม หมด
หยุดกระซังเขาก็กินดิ
กิน
ตัวลงมาจะบอกเว้น
มันมาอะไรเกี่ยวข้าวในช่วงนี้ครับ
อ๋อ
มันนี่เกี่ยวข้าวผู้ดู แก้ข้าวผู้ดูมันแบบนี้กันเลย
เป็นโมเดลว่าโพดเมื่อวานนี่คือวักลาย
โอ้ย ดึกอยู่ปากห้วย อันถ่ายเพอะไร ผมไปเอามือให้กับห้วยไม่น้อยอยู่
บ่โมเดลมันตุกอยู่เฮิงผู้บ่เลย
อยู่ไหน
อยู่แพร่จะได้พุ่นนะ
เพอะไร
ว้ายเพิ่นนึกว่าเพิ่นตึกอยู่แพร่เพิ่นพี่แม่น
บ่ปากห้วยของผมเพอะไร
เนาะ
ผมมาอยู่อันปาก ห้วยอัน แพ้ปักตุ้งเมื่อกับห้วยไปกับโอมมัน จักปากกดจักยังปากกด ปากกระแยงไงกระแยงโค
บ่ได้เฮ็ดงานใช่บ่ได้เด้
บ่ครับช่วงนี้
ครับพี่น้องครับโอ้ขับสวยนิดนึงครับพี่น้องครับ
เอาไปกินสองตัวเลย
ตะเว้นก็ขึ้นนิดนึงครับเพราะว่าห้อยตาเลย <laughs> เอาละครับพี่น้องครับ นั่งนะครับ
มันกินสองตัวเลย
เปิ้นเอามาโซ่ผลงานดูปลานะ ฝีมือกับพ่อเดี๋ยวมันสิได้อยู่บ่ ได้ขี้กระเดือนเปิ้นปลา กินแล้วบ่ บ่ได้เฮ็ดงานใช่บ่ไอ้เรื่องเด้อ โอ้กลัวมันอันบักขีดนึงพุ่นวะ
แม่น ขีดกลัวพุ่นล่ะ มันบ่กินมาหรอกฟัง นี่ก็แข่งเขาบอกกิน
เอาเหือไปจึ้งแล้วพุ่นน่ะหน่อยเนาะ กินทุนเนาะ
เด้อเบิด
เอามาโซ่ดูเอามาโซ่ดูผู้ดาวเขาโต เฮ้ยมันตามมือซ้ำนี่มาดิเปิ้นเมาแน่เมาแน่ ครับเอา
เอาไปปิ้งกับตำทั่วเด้อ
เอาเปิ้นแสงสุรีเจริญ ครับทายาทของคุณพ่อหนูนาเจริญพระเอกเอ็มวีเฮาครับพี่น้องครับโอ้ โอ้ยครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับ นะครับ อาหารปลาเฮาก็เกือบ4 เดือนนะสิได้ขายแล้วครับพี่น้องครับ
4 เดือนก็ขายแล้วครับนี่
บ้าง โลได้โลเท่าไหร่เดือน ได้บ่60บ่
60แน่ตอนนี้ราคา
อ๋อ ตัวละโลเกือบโลหมดแล้วนี่เนาะ
4 เดือนกับผู้แลโลกว่า
ลุมนึงนี่ ถ้าได้จาก600 700โลนี่อยู่ได้บ่
ถ้า700ขึ้นนี่อยู่ได้
อยู่ได้เนาะ
มีกำไร หลุมละหมื่น
อ๋อประมาณนี้เนาะ ถือว่าไอ้ บ่ขาดทุนเนาะ
บ่ครับ
แต่ขันต่ำหันละจัก ไปทางขาดทุนหมดเลยดิ
ถ้าต่ำกว่า700อ่ะ จะอยู่โต
อ๋อ
มีแต่เจ้าแหละเขาเจ็ดต่ำกว่า700เลยเจ้าอย่างเดียวได้ก็ได้4-5 ลูกพัดนั่นแหละ
โอ้ย นี่ครับปลานิลครับพี่น้องครับ ปลานิล ในแม่น้ำโขงแซ่บเด้อครับ
โอ้ยวันนี้น้ำโขง
บางคนเนี่ยถ้าลงไปทั้ง
สุดยอดแล้ว
ฝากสกลนครลงไปถ้าพุ่นกับไกลแล้วครับพี่น้องก็จะเป็นปลานิลจากเขื่อนน้ำเปล่าเขื่อนน้ำเปล่าครับพี่น้อง เขื่อนน้ำเปล่ากะ บางคนบอกว่าเหม็นแน่ น้ำนิ่งนะครับ แต่ว่าแถวนครเท่าส่วนมากนี่ปลานิลนะครับพี่น้องครับปลานิลแม่น้ำโขงครับ ปลานิลแม่น้ำโขงอ่ะคือเราเลี้ยงในกระชังในแม่น้ำโขงกับปลาน้ำโขงคักๆนี่แหละครับ เพียงแต่เราเปลี่ยนอาหารจากธรรมชาติมาเป็น หัวอาหารครับ นะครับปัญหาก็ห้านะครับปลาน้ำโขงช่วงนี้ก็ พอโอเคนะครับราคาก็60 บาท แต่ว่านะครับปัญหาของพี่ของน้องก็ยังมีอยู่ครับก็คือ นะครับถึงแม้ว่าปลาราคาจะดีแต่บางครั้งบางที่เขาก็ได้ไปส่งปลาอยู่ไกลครับ นะครับกับอีกแบบนึงนะคนซื้อปลาก็อยู่ไกลครับ แต่ถ้าทางภาครัฐนี่เข้ามา ช่วยนะครับในเรื่องการหาตลาดใกล้บ้านนะให้พ่อค้าวิ่งมาหา เราเองเราไม่ต้องไปส่งไม่ต้องไปนั่นก็จะเป็นการดีที่สุดครับ อาทิตย์หนึ่งอ่ะมันมีสักจุดสองจุดให้พี่ให้น้องได้เลือกขายครับ นะครับตอนเช้านะครับ มาเบิ่งครับมาลุ้นครับมาลุ้นเยอะครับลุ้นตกปลาครับ ถ้าพูดให้อาหารปลาครับพี่น้องครับ ก็เดี๋ยวนี้ให้มือจะเพื่อนละ
เช้าเที่ยงแรกครับตอน
เสาเที่ยงแรกพุ่นนะ
แม่น
ลุมนึงนี่กระสอบนึงนี่อยู่บ่มือนึงนี่
หลุมหนึงนี่ 3 6 18หลุมละกระสอบ
มือนึงนี่
ครับหลุมละกระสอบ
ไอ้ปลา3 เดือน4 เดือนนี่บ่
แม่น
ถ้าปลาน้อยกะบ่ฮอดเนาะ
บ่ฮอด
แต่รุ่นนี้
ปลาใหญ่ในหลุมละกระสอบแล้วนี่อหนึ่ง
มื อโอ้กระสอบนึงเท่าไหร่นี่แหละมันจัก100 300บ่
450ครับ
นี่นะครับ450 บาทครับ นะ ถ้าเราขายบ่ได้นี่ครับถ้าเราขายบ่ออกในกำหนดเท่านี้กะ
ราคาปลาถ้า58ก็อยู่ได้ครับ
แต่เราขายตามกำหนดเท่าบ่ได้นะครับ
ไล่58ก็โอเคแล้วนี่ปลา
หรือว่าปลาบ่ได้ใส่นะครับกะมือละ400 410 410นะครับ จุ้ม ลงไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นกะ ตัวนี้โอเคเลยรุ่นนี้ ใกล้ปีใหม่พอดีเลยนี่นะ คักเลยนี่
บ่ฮอดปีใหม่นะสิ้นเดือนนะครับ
บ่
ครับ ปีใหม่นี่พูด แปดเดือนปีใหม่
โอ้โหไอ้มองกับป้อนลงหันเลยบ่
โอ้ได้เขาป่าแปด
โอ้ เดี๋ยวผมว่า โอ้ยหลายตัวเลยวะ <laughs> ยากวะ จักตัวยาก
ปีชมประยศตาม กลางแดง
ไอ้ป้อนลงหันเลยว่ะเมื่อกี้ดิ
ป้อนตรงนี้นะครับ เกือบปลานะครับ
โอ้ หากินง่ายกันนะครับอ่ะ ดึงมาเลย
แกมึงเอาอาจารย์เป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะ
นี่ครับพระเอกหลายมันนี่ครับพระเอก นะมีตัวหรือเปล่าไม่มีครับ
บ่มีบ่ติด กินยิกยิกอยู่นี่
ครับขอบคุณครับ
บ่กินบ่กินป่ายามมื้อเช้านี่
เบาย่าครับ
บ่คือเที่ยง
วดแล้วบ่ย่า วดแล้วบ่ บ่เจ็บตีนนะตัวนนคมๆเลยตัวยางวับวับวับนี่บ่ นะครับไหลมองครับโอ้แมนซิตี้
เบิด
ไลออนมาละ ขอบคุณครับ
บ่ปิ้งโยหัน เด็กตัว
เอามาโซ่มึงดู
ปับ ปิ้งตำถ้วยนะ ตัวแทน ตัวแทนเนี่ย
<laughs> ครับตัวแทนพอนูน่าจะเลื่อนครับพี่น้องครับ
แต่ว่า เพียกอยู่เทิงบุญมุ่งยายไล่บ่ไปตามเลยจังว่าจะขาดแล้วบ่จัก
โอ้ย สามสี่มือบ่ไปยกกระจมกับขั้นละ สู้ท่านวะตานู ทิมพร้อมเบ็ดแต่ยังเลาะฟังกันทิมมาแล้ว
ทิมเบิดแล้ว
นะครับเมื่อเบาแม่นนะครับมาจากไหลม่องครับพี่น้องครับ ตัวศิลาอีจะบ่ย่าฮะ โอ้ เดี๋ยวไปเบิ้งไอ้เบิ้งเบาย่าไหลม่องนะครับ
แม่นก็ได้เนี่ยเมื่อวานนี้20 30
เห็นอยู่เห็นมันเมื่อกี้นี่ ครับผมครับ โทษได้แล้วนะ
ปลาบุกินเบ็ดยามมื้อเช้า
โทษยกกันเบ็ดแต่มันที่ข้ามคันเบ็ดมันที่ตรงไหน
ไปเลยครับผม
อย่าฟ้าปวดเบิดอย่า ไปเบิ้งปลาเป่าย่าครับ อุ้ยมาแล้วหมานบอกเมื่อกี้นี่
บ่ครับ
ไปสองตอนได้ที่มาตอนเดียว เดี๋ยวผมมัน
เดี๋ยว
ร่องผม
โอ
ตกล้งขาดนะครับย้อนลูกหน่อย
พี่น้องเอ้ยของเบาย่าครับพี่นะ
ยากยากยากหาปลาเนี่ย
ยอดเลย
ขาดยางลงก็ได้
ไปยอดครับ เกิดปาดที่ยอดป้องได้ปะเนี่ย
นี่นะครับมองเข้า
มองจะอยู่ครับบ่
มองป่า มันได้ยินเสียงป่ามันก็มาเข้ามากินหัวหา
โอ้ ที่ เรา
เอาปลาเครื่องไปขายมาเมื่อกี้นี่อาจารย์
ฮะ
ปลาเครื่องไปขายมาเมื่อกี้
ผู้ใด
ผมเนี่ย
ปลา เครื่องกินเบ็ดบ่
นี่จะบ้านนี่
โอ้
4 โล 7
โอ้
หายใจรอดเลย
กินอยู่บ้างได
พลาดเนี่ยครับ
โอ้
ปากพลาด
โอ้เจ้านอนที่อยู่ท่าแต่เนาะ โอ้ปลารุ่นนี้มีแต่4 เดือนมั้งบ่จ๊ะ ครับพี่น้องครับเข้ากับให้อาหารปลาครับพี่น้องครับ
อะไรครับ
แล้วก็ไหลมองนะครับ ไหลมองไหลมองแบบไม่ครับพี่น้อง ไม่สิว่าป้อนมองหรือว่าไหลมองอุ้ย ครับครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง มาละบาท จักถ้วยจักถ้วยนี่
อะไรครับ
จักขันนี่วาดลงเลย
มุกแปดครับ
โอ้
วานสองเรือ สามพันที่พันก็ได้
นี่แค่ขันนี่นะครับพี่น้องครับ
มองกันขาดย้อนลงกัน
จักเส้นดิ
มอง3 เส้นเลย
ดีเลยครับ ย้อนเลยเลยครับพี่น้องครับ นะครับสิหมานมาครับขอให้หมานนะครับ ป้อนลงไปแบบนี้เลย
ลงไปไม่ดีแล้วครับ ลง ขาดอีกแล้วบอลจะลง
ปลาเครื่องไปขายครับซีโร่เท่าไหร่ก็
4 โล 7
ขายไปยายรอดวะ
หายรอด นี่หลอดลงหลัดเอา
โลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
โล400เอ้ย230 240 230
โอ้ ตัวใหญ่เลยเนาะ
คือบุชูเลยเหรออาจารย์
เฮ้ยว้าย ให้ เอาคือบอกลงชุดอ่ะ
มันเบิดแหละครับมันนั่น มันคือเก่าหรอวะมันถึงทางกลางเลย โอ้
เกือบโลแล้วครับปลาเนี่ย
นิ่งเลยอาจารย์เลย
ฮะ ไม่มีอาการเลยดิ
ว่า
ป้อนลงไปเลยนะครับ น้ำโขงมันไหลครับนะ
แล้ว บ่ถึก
อ้าว
บ่ถึก
ไม่มี
ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร จะได้ไปย้อน3ตัวแล้วครับ
เก็บเกลืออีกรอบนึงครับ เพื่อนได้ป่ะเพื่อน
จากมัน ส่งว่า ตามมือเช้าเนี่ยเมื่อวานมันตามมาตามมือเช้าแล้วมันยามเตือนแต่พยายาม
ตามอยู่แล้วไม่เท่าเลยก็ได้
เนี่ยมันตามจะดึกเพื่อ
ตามแล้วพยายาม
ตอนแล้วมันยามลงนึงเนี่ย มันกรอบมาในถังนี่เนาะ
ครับตอนลงในช่องถังช่องกระทั่ง
อู้สู่ลูกหูลูกตาครับพี่น้องครับเป็นกระสังนะ กระสังของพี่ของน้องนะ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นอาชีพเสริมนะครับจากทำไร่ทำนาเขาก็มาเฮ็ดอันนี้นะครับอาชีพตุลมเพราะว่าวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป บางคนก็เอ็ดแต่แบบนี้เลยนะครับแต่บางคนก็ เป็นวิถีชีวิตที่เพิ่มขึ้นมาเป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีก อาชีพหนึ่งเป็นอาชีพเสริมครับ ตื่นเช้ามากก็ต้มมาหายนะครับแล้วกลับไปให้ไปหน้า นะครับ การเอ็ดให้หน้ากับเอ็ดหน้าซิ่งครับคู่มือนี่ครับเอ็ดไปเดี๋ยวสิกับวานเกี่ยวรถเกี่ยวกับมีย่ำวานกับเอารถวานมาเลยครับน้ำเกี่ยวกับมีเอารถเกี่ยว ดูอีกสักรอบครับดูอีกสักรอบเป็นรอบแก้ตัว <laughs> ไอพี่น้องได้เบิ่งนะการไหลมองแบบมากับปอนลงน้ำนี่นะครับ <laughs> ครับพี่น้องเอาลงน้ำคลองนี่ ปะมันไหลไป หายาก
วิตามินรักษา เย็ดพวกมันนี่มันเตะเวลากินสายเย็ดน้ำ
นี่ก็ไหลมองนะครับ
มาแล้วนะ
ไปนี่ไหลมองเรียบกระสังครับนี่ของ เบาแม่
แม่ไม่เอาไปย้อนไปยัง
มองมันได้ประยางเลยตัวนี้เจ็บเป็นตัวเลย
ว่าไม่ได้2 โลคุณ
อ๋อไหลมองเรียบกระสังนี่
ไหลมองลงไปเมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วครับ
เมื่อกี้นี่ที่มองตอนนึงมาไหมแม่ มันคลองหรือทิมเลยบ่
มองเบ็ดมันออกมาแล้ว
เอาคลองอะไรนี่
เจ้าแกลงพูดให้มองไก่มองก็ไม่ได้เจ้า
เอามาดูนะครับพี่น้องครับ บ่ โอ้ ทางนี้ครับลงอีกแล้วครับพี่น้องครับ รอบนี้รอบเกตู้
โอ้ แต่คือเขาอาจารย์
ว่าจะดังวะ
ผมไม่อยากดังมั้ง
ว่าอยากดังว่าอยากดัง
น่าจะแม่อาจารย์ บัวดัง
ลงหรือไม่ลงหรือไม่ ลงหรือไม่ ตามไปครับ คือยางวับๆครับพี่น้องครับ มาลงหลุมนี้ครับพี่น้องครับ
มองขาดจะว่าอะไร มองขาดแล้วมันมีชื่อจะว่าอะไร
ได้ไม่ได้กันแม่นขึ้นเลยครับบัดนี้
นี่หมดอาจารย์เลย
ฮะ
ตามแล้ว
นานนานนานครับพี่น้อง
ดังไม่ขึ้นเลย
เอาขึ้นมาเลย
นี่ตามดี
นั่นเอ้ยไปซับพี่น้องเอ้ย
อ๋อหลุดแล้วมา โอ้ไปเยอะ ย้อนบุถือกันนี่ คือปลาหางแดง
สรุปผลงานครับเนี่ย ทั้งสิบเบ็ดทั้งยามองทำไหลมองครับพี่น้องครับเอ้ย
บึดกินสิ
ไปอึดกินซ้ำกินกินมาเบิดดิ ปนใส่น้ำไปหลายช่องโต๊ะก็อิ่มครับพี่น้องครับ สายเลยครับพี่น้องครับ หากินข้าวกินน้ำนะครับพี่น้องครับ จากลาพี่จากลาน้องไปนะครับพี่น้องครับขึ้นแล้วครับใกล้ฟังแล้วครับ ได้ฟังแล้วครับฟังแล้วครับพี่นะครับ นะ พี่น้องเขามาแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้พี่ให้น้องได้เบิ้งครับพี่น้องครับนะอันนี้เป็นวิถีชีวิตของพี่ของน้องที่เปลี่ยนไปนะครับเป็นอาชีพเสริมจากการทำไร่ทำนากับมาเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับเสริมรายได้ถ้าได้ก็นั่นก็หาอยู่หากินครับได้เบ็ดตกปลานะซิดเบ็ด ไหลมองนะครับเลาะกระสังน้ำรูกระสังนี่นะครับเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวนะครับมาต้องซื้ออาหารครับ ปลาเลี้ยงเนี่ยปลาที่เลี้ยงเนี่ยเอาไว้ขายครับพี่น้อง ครับลมพะเลาะครับเมื่อหากินข้าวกินยาแล้วครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับ